ขับรถขุดแบบพวกเราเนี่ยเพื่อนๆคิดว่าเหนื่อยที่สุดตอนไหน บ่าวอุบลคิดว่าเหนื่อยที่สุดก็คือตอนแคะแท็กเนี่ยครับยิ่งปล่อยพอกไว้มากๆแบบนี้นี่เห็นไหมเดี๋ยวบ่าวอุบลเนี่ย 2-3 วันนะครับฝนตกก็เลย ไม่ค่อยมีเวลาแคะมันเละด้วยนะฝนตกทุกเช้าเลย นะวันนี้ฝนไม่ตกฝนไม่รินนะครับก็จะทำการแคะออกหน่อยจะทิ้งไว้นานผมทิ้งไว้3 วันแล้วพอกเป็นสภาพนี้นะ นี่ครับเห็นไหม พอพอกมากๆอย่างนี้นะครับ roller ของเราจะไม่หมุนใช่ไหมเพื่อนแล้วก็ มันจะตาย ปล่อยทิ้งไว้นานมันจะตายแล้วก็จะทำให้ roller เสีย ไม่หมุนแล้วก็มันจะถูกับ ข้อโซ่นะครับทำให้ข้อโซ่สึกหรอเร็วเนาะและที่สำคัญนี่ฮะเพื่อนๆนี่ให้ดูจุดนี้ นี่ ที่มันพอกอยู่ใต้ตัวรถเนี่ยข้างใบแท็กเนี่ยสำคัญนะครับ แคะแท็กแล้วก็อย่าลืมแคะตัวนี้ออกด้วยเพราะว่า ยิ่งทิ้งไว้นานนะครับ ใบแท็กมันจะ ปั่นดินขึ้นมาบ้างปั่นกิ่งไม้รากไม้ขึ้นมาเกาะอยู่ตรงนี้ ถ้าทิ้งไว้มากๆนะครับมันจะทำให้เกิดการขูดเวลาเราสวิงเนี่ย อาจจะเป็นกิ่งไม้ก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะเป็นก้อนหิน ดินเนาะ เราทำงานไปโดยไม่รู้ตัวว่ามันขึ้นมาสูงถูนะครับมันจะถูแถวเนี้ย เนี่ยนะครับ แล้วก็ข้างรถเรา ตรงนี้ถูได้นะครับ แล้วก็พวก body ข้างๆเนี่ยถูได้นะครับเพราะว่าเราสวิงหมุนอยู่เงี้ยและที่สำคัญก็คือตัวเอว หัวน็อตนะครับตรงเนี้ยหัวน็อตชั้นนี้นะมันจะถูกับตัวนี้ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นานๆนะถูสักวันสองวันไม่แคะออกนะสึกนะ สึกแล้วก็ทำให้รถเราดูไม่สวยนะยิ่งเป็นตัว body ยิ่งสำคัญเลยข้างนี้ด้วยเดี๋ยวบ่าวอุบลแคะให้หมดเลยแต่ตรงนี้ยืนแคะไม่ได้ต้องขยับออก เพราะว่ามันเละนะอ่ะมาเดี๋ยวผมจะแคะ แท็กออกหน่อยครับเพื่อนๆเช้านี้ ไม่ได้แคะจนถึงขั้นแบบ โล่งเลยนะจะแคะแค่พอ ให้ roller มันหมุนได้ครับอ่ะตั้งกล้องไว้นี่ไม่ได้เอาขาจับกล้องมานะครับอ่ะ การแคะแท็ก เนาะ ถ้าจะให้เหนื่อยน้อยสุดก็ต้องมีเครื่องมือที่ดีพอนะครับนั่นก็คือเสียมที่ต้องใหญ่และก็แข็งแรงพอที่จะใช้งัดดินนะ ถ้าเสียมเล็กๆนะครับแล้วก็ สั้นๆมันจะไม่มีแรง ในการงัดเนาะ แต่ใหญ่อย่างนี้ก็ต้อง <coughs> แข็งแรงแล้วก็มันจะได้มา แลกมากับความหนักเนาะ ความหนักนะแต่มันก็แทงดีงัดได้ นะ นี่ครับ เห็นไหมถ้าเป็นเสียมสั้นๆนะโอ้โหนะ ออกแรงเยอะอันนี้ไม่ต้องออกแรงมากเท่าไหร่ครับ จิ้มจิ้มเสียบเข้าไปก็ สามารถ ทำงานได้แล้วนี่นะเอาแค่พอให้มัน โล่งนิดหน่อย ให้ roller หมุนได้ครับ